สวัสดีค่ะอยู่กับสมร
ลูกสาวโทรมา
ชาแนล สมร ชาแนลพากิน
อืม
ไข่ปลานะคะใน เอฟ ซี ปลาปลาทอด
ลูกสาวโทรมารับจังไดล่ะบัดทีนี้ โอ้ย กำลังไหลได้สองนาทีมันก็โทรมา กินปลาทอดพี่น้อง ไข่ปลาเต็มท้อง ปลาไข่ทอด ปลาไข่ กดไลค์ให้ยายด้วย นี่ปลาไข่ทอด แซ่บๆกินไปหลายตัวแล้วเด้นี่ ยายกินไปหลายตัวแล้วเพราะว่ายายกิน ก่อนยายจะถ่ายอีกตอนแรกยายว่าจะไม่ถ่าย ว่าจะไม่ไลฟ์ คิดไปกินมาวันนี้มันยังไม่มีคลิป อืมนี่ไข่ปลานะ เอฟ ซี นี่ อันนี้คือไข่เขานะไม่ใช่ขี้นะ นี่คือไข่ปลานะ เนี่ยทั้งตัวเลยนะคะยาวเลยนะคะเนี่ยยาวสุดตัวเขาเลยนะคือไข่ปลานะคะ อืมแซ่บ อืม อืม อ่า เห็นบ่ แซ่บเด้อเห็นบ่ไข่ขาวจั๊วเลยเนี่ย ไข่เต็มท้องเลยนะคะ เอฟ ซี เหลือง ไข่ทุกตัวเลยนะ เต็มตัวเลย วันนี้เขามีตลาดนะแต่ยายไม่ได้ไป นี่ปลาทอดซื้อที่ หลังสถานีรถไฟ เจ้าของเขาจะเลือกเลือกให้เอง เขาจะรู้ว่าตัวไหนไข่ไม่ไข่ ตัวกลมๆไข่เต็มทุกตัว ถ้าตัวแบนๆไม่มีไข่ นี่เห็นไหมไข่ทุกตัวเลยตั้งแต่กินมาน่ะ ยังไม่ว่าไม่เจอไข่ เห็นไหมไข่ทุกตัวเลยนะคะ อันนี้คือไข่เขานี่ อืมแซ่บ แตกก๊อบก๊อบก๊อบเต็มปากพี่น้อง สวัสดีค่ะ ยายสมรพากิน ไข่กินปลาทอดไข่ ก็เรียกปลาอะไรยายก็ไม่รู้แต่มันไข่ทุกตัว เขาเรียกปลาไข่ใช่ไหม ไข่มันสีเหลืองๆเห็นไหมตรงกลางอ่ะ ขาวๆเหลืองๆ ไข่ทุกตัว กินไปห้าหกตัวแล้ว ไข่ทุกตัว ว่ายายกินตั้งนานแล้ว อืม มื้อนี้ไม่ได้แต่งหน้าแล้ว ยายไม่ได้แต่งหน้าไม่ทำอะไร ปากบ่ได้ทา ขอให้หน้าเป็นธรรมชาติสักวันหนึ่ง ไม่ได้แต่งหน้า พี่น้องกินหลายโตแล้วจุกละ มันไข่ทุกตัว ตัวมันก็เล็กแค่นี้เนี่ยตัวมันแค่นี้ แต่มันไข่ทุกตัวเลยนะ คอยดูนะเดี๋ยวยายจะหักให้ดูนี่หักหัวมันออกนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมไข่อัน นี่คือไข่ปลานะคะเป็นแท่งๆเนี่ย เนี่ย อืม อืม อืมไข่ปลา ไข่ทุกตัวเลย ปลาก็จะยายก็จะดึงก้างมันออก จริงๆก้างมันเป็นแคลเซียมที่เขากินใช่ไหมแต่ยายไม่กิน มันจะเป็นอะไรก็ช่างยายไม่กิน อืมไข่ปลาแซ่บ อืม ขาวด้วย ไข่ปลา มีไข่ทุกตัวเลย ไข่ทุกตัวเลยเด้อ น้องเขาเลือกเก่งมาก ตัวเล็กแต่มันไข่ ถ้ายายเลือก <laughs> ส่วนมากไม่ค่อยได้ไข่ แต่ยายแปลตัวใหญ่ๆ <laughs> มันจะไม่ได้ไข่ ตัวเล็กๆมันจะมีไข่ มีไข่เต็มท้องทุกตัวเลย เอฟ ซี ไข่หล่นมึงเนี่ย นี่ ไข่เต็มท้องเลย อืมพี่น้อง เห็นไหม ไข่ทุกตัว เต็มท้อง อืมได้จะไปล้างมือเลย เพราะว่าหนัง ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะอยู่กับสมร ชาแนล อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยเด้อ คนเบิ่งมาพอสามคน ขอ ลงไลค์ก็ได้จ้าขอบคุณทุกคนนะคะฝากดูคลิปย้อนหลังให้ยายด้วยเด้อ สวัสดีค่ะ มณีนาสดประเดแต่งหน้า